ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายน ตรงกับวันอีสเตอร์ เป็นวันสำคัญทางคริสตศาสนานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขสันต์วันอีสเตอร์นะคะ สำหรับแอดมินแล้ววันไหนๆก็จะมาเล่าต่อค่ะ จะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในปีสองสี่เจ็ดห้านะคะ ยิ่งเล่ายิ่งศึกษายิ่งค้นคว้ายิ่งเข้าใจว่าทำไมในหลวงรัชกาลที่เจ็ดของพวกเรา พระองค์ไม่ทรงเสด็จหนี พระองค์ไม่ทรงต่อสู้ ไม่ใช่เพราะพระองค์ทำไม่ได้นะคะ พระองค์มีเวลาที่จะหนี พระองค์ยังสามารถที่จะต่อสู้ได้ เพราะยังมีทหารทางหัวเมืองอีกมากมายค่ะ และพระองค์ในขณะนั้นประทับอยู่ที่วังไกลกังวล พระราชวังไกลกังวลที่หัวหินนะคะ คณะราษฎรยังไปไม่ถึง แต่พระองค์ไม่ทรงทำเช่นนั้น จนในที่สุดพระองค์ก็ต้องยอมเสียสละด้วยการสละราชสมบัติค่ะ เหตุผลที่แอดมินเข้าใจและศึกษาค้นคว้ามานี่ก็คือหนึ่งพระเชษฐาของพระองค์ถูกคุมองค์เป็นตัวประกัน พระญาติพระวงศ์ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ต่างถูกจับกุมเป็นตัวประกันค่ะ และถ้าหากว่าพระองค์ทรงต่อสู้ แล้วพระองค์ชนะ ได้พระราชบัลลังก์ได้นั่งต่อในพระราชบัลลังก์ แต่พระราชบัลลังก์ของพระองค์ ก็จะเปื้อนเลือดของพระญาติพระวงศ์ของพี่ของน้อง พระองค์ไม่ทรงต้องการแบบนั้น และหนึ่งอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่สำคัญก็คือ พระองค์ก็มีทรงมีความคิดที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญให้ราษฎรอยู่แล้ว แต่พระองค์ทรงมีความเห็นว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะราษฎรไทยเรายังไม่มีความพร้อม ความจริงแล้วพระองค์ตั้งใจจะพระราชทานรัฐธรรมนูญในวันที่หกเมษายน ปีสองสี่เจ็ดห้า ที่เป็นวันสมโภชฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีค่ะ แต่ก็ไม่ได้ทรงทำเช่นนั้น เพราะถูกทัดทานเอาไว้จากอภิรัฐมนตรีตามที่แอดมินได้เล่าให้ฟังนะคะ สามเดือนต่อมา วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีสองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรก็ได้ทำการยึดอำนาจเอาไว้นะคะ ทำการปฏิวัติ ด้วยการจับเอาพระเชษฐาของพระองค์ไปเป็นตัวประกัน แล้วก็ได้การทำการควบคุมโรงเรียนเอาไว้ด้วยนะคะ คือโรงเรียนหอวัง และก็โรงเรียนสวนกุหลาบ จากคลิปที่แล้วแอดมินได้บอกว่าจะมาเล่าถึงบันทึกของโรงเรียนสวนกุหลาบ ที่บันทึกเอาไว้ถึงเหตุการณ์ในขณะที่คณะราษฎรได้ทำการปฏิวัตินะคะ ได้ทำการยึดอำนาจ อีกมุมหนึ่งทางทางด้านโรงเรียนสวนกุหลาบนี่ถูกคณะราษฎรนำรถถังเข้าไปปิดโรงเรียนนะคะ แล้วก็คุมนักเรียนเอาไว้เป็นตัวประกัน แต่แอดมินจะขออนุญาตข้ามไปก่อนอยากจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่แอดมินอยากเล่ามากสำคัญค่ะ เพิ่งไปอ่านเจอมาเลยจะมาขอเล่าตอนนี้ก่อนนะคะ คือเรื่องที่พระเชษฐาต่างพระมารดาของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดที่ถูกคุมองค์ไว้เป็นตัวประกัน ไม่ได้มีแค่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจนะคะ ยังมีอีกพระองค์หนึ่งค่ะ ยังมีอีกพระองค์หนึ่งนั่นคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ ซึ่งในขณะนั้นพระองค์มีพระชันษามากแล้ว เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ชันษานะคะ ถูกคณะราษฎรคุมองค์ไปเป็นตัวประกันค่ะ โดยแอดมินได้มีหลักฐานอ้างอิงนะคะ จะมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังนั่นก็คือลายพระหัตถ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ ที่พระองค์ได้ทรงเขียนจดหมายถึงพระโอรสของพระองค์นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังค่ะ